ครับ ก็มาวันนี้ก็มาช่วยอาจารย์ที
ไม่ใช่มาเคลียร์โจทย์เยอะหรือเปล่า
ไม่ครับ ก็จริงๆแล้วผมก็ทำระบบโซลาร์เซลล์มานานครับ ก็ประมาณ ห้าหก ปีมาแล้ว แต่มันมีปัญหาคาใจอยู่ตัวหนึ่ง ก็คือตอนนี้ผมไม่ใช่ว่าอยากจะทำ ทำอยู่ก็คือระบบ Airlift ซึ่งเป็นระบบใช้น้ำไปยก เอ้ย ใช้อากาศไปยกน้ำขึ้น
อยู่ไม่ต้องมองพี่ป้อม
ครับ ผมเคยโพสต์ผลงานผมลงใน Facebook ที่คิดทดลองประดิษฐ์แชร์
อยู่ไม่ต้องมองพี่ป้อม
แล้วผมโดนเคลียร์ออกไปจากห้อง บอกว่าตัวนี้ผมไม่สนับสนุนจากอาจารย์ป้อมครับ
เออเดี๋ยวเคลียร์กันเองหลังไมค์
เพราะว่า
อ๋อ มันเยอะเรื่องอยู่เหมือนกัน
งานนี้จัดขึ้นมาเพื่อเคลียร์กันโดยเฉพาะเลยนะ
โดยส่วนตัวนะครับ ผมเป็นคนมาจากอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งอาจารย์ป้อมแกรู้ดีว่าตัวนั้นน่ะเขามีการเจาะลงไป แล้วก็นำ
น้ำเกลือ
น้ำเกลือขึ้นมา
ตากแห้ง
แล้วมันจะเป็นระบบ เดี๋ยวให้ผมพูดจบก่อน
พี่ป้อมไม่ว่าพี่ป้อมไม่พูดตรงนี้พี่ป้อม
แล้ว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 